สวัสดีครับ วันนี้เรามาชมหลวงพ่อเงินครับ วัดหิรัญญาราม บางคลานครับ อำเภอโพทะเล จังหวัดพิจิตร รุ่นพุทธาภิเษก พ.ศ. 2541 ก็ 41 ที่ 64 ก็นานนะครับ อันนี้เช่ามาจากวัดเลยครับ พิมพ์เล็ก พิมพ์นิยมครับ เรามาชมกันนะครับ แกะกล่องเลยครับ อันนี้เช่ามาจากวัด แท้แน่นอน ครับ ใต้ฐานรอยตะไบครับ สวยครับ เช่าจากวัดดีกว่านะครับ ดีกว่าไปเช่าที่อื่น เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะเจอของปลอมหรือเปล่า ครับ ด้านหลังก็หลวงพ่อเงินนะครับ หลังใต้ฐานก็รอยตะไบ ครับ ตอนนี้ครับ สวัสดีครับ